วันนี้คือทองหล่อนะคะนี่จ้าฟูหวัง มันก็คือฮอตพอตมาล่าก็เป็นน้องสาวเองนะแพรวาค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ
เนื้อที่นี่ไฮโซมากเธอ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อมิยาซากินะคะสันคอวากิวใช่ไหม
สันคอวากิว หมูไอเบริโกที่มาจากสเปน
เน่นั่นเป็นเซตซีฟู้ดนะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อนฉันขอเอ้ย
อุ้ย
เธอเธอเห็นกุ้งนั้นไหม
lobster
แต่ทำไม
เฮ้ยฉันจะกินกุ้งให้ยับเลย
เอาไหม lobster มาทำดิ <laughs> กุ้งเมื่อกี้นะคะ ก็คือสดมากเพราะว่าเคี้ยวไปก็คือกรึบๆเลย เนื้อหวานมากอร่อยหอมอร่อย
จริงๆ โอ้ my god อร่อยมาก
<laughs> เนื้อมิยาซากินะคะ
เราได้แล้วเหรอ
นี่ไงก็เนี่ยสีโอเคแล้วดูดิ
เป็นแบบ rare เหรอ
หืมตัวเนื้อเหมือนแบบเนี่ยจะหมดแล้วละลายเหมือนละลายในปาก หอมมากมันแทรกแบบดีมากๆนุ่มมากอร่อยมากเลยอะอร่อยอะทุกคนต้องชิมนะอันเนี้ยกระเป๋านี้เลยหนึ่งสองสามขอเป็นเสียงรักติดไซเรนค่ะ
อืม เลยเหรอ อ่ะ อร่อยจัด
<laughs> เลิกงามยามดีแล้วผู้ชายคนนี้ความรักครั้งใหม่
ใหม่ตลอด ตอนแรกเขาไม่ได้มาจีบ คือมันเหมือนแบบเนี่ยเราไปทองหล่อกับเพื่อนเนี้ย เสร็จแล้วเพื่อนก็นัดเขามาอะไรเงี้ยเขาก็มาแล้วก็อ่ะเออเนี่ยพาคนเนี้ยมาให้ดูตัวนะ
เออ ดูตัวเลยเหรอ
เออ แล้วก็เราก็แบบโอ้ไม่ได้ชอบสไตล์นี้เลยแบบดูแบบ
อืมนึกเหรอ
ดูแอคแอคพัตเตอร์ก็เลยว่าเอางี้ละกัน
เออ
add ไลน์ไปก่อน ก็ลองไปดูหนังด้วยกันก่อน
เวลาเธอโกรธหรืองอนเธอจะบอกว่าหุยโกรธแล้วนะ
เฮ้ยงอนละหลังๆเริ่มเปลี่ยน act แล้วเพราะว่ากอดอกมันเริ่มรู้ทางเฮ้ยงอนละ
เป็นไง อ่ะ คืองอนจริงหรืองอนปลอม
งอนปลอม
วันนี้นะคะอยู่กับมิสจะกินไกด์นะคะแล้วเราอยู่ใจกลางเมืองจ้ะเราอยู่ทองหล่อ โอ้ยวันนี้เราได้เข้าเมืองอ่ะเรามาร้านแบบไฮโซโบใหญ่ก็แล้ววันนี้เราก็มาร้านในเมืองบ้างวันนี้คือทองหล่อนะคะมาเช่ทองหล่อคือร้านนี้จ้ะฟูหวัง ฟูหวังถ้าทุกคนไม่เคยกินนะคะมันก็คือฮอตพอตมาล่าคือตอนนี้ฮอตพอตมาล่ามีเยอะมากๆแต่ร้านอันเนี้ยคือเราอ่ะจะมีหม้อส่วนตัวมันจะแบบหรูๆขึ้นมานิดนึงซึ่งสมฐานะเราอีกแล้ว เคยมาทานแล้วจ้าฉันเป็นสายมาล่าอยู่แล้วค่ะวันนี้เราเอาเอ่อน้องสาวมาน้องสาวคนนี้เปรี้ยวจี๊ดกำลังมีความรักใหม่น้องแพรวาจ้าวันนี้ฉันจะมาแกล้งน้อง <laughs>
มาแล้วเหรอ อย่าให้ฉันรู้นะ
นี่น่ะเหรอนบนภา
ฉันกิรติ
คือใคร
ไม่แน่ใจ <laughs> ฉันนั่งฉันนั่งค่ะ
น้องสาวดิฉันเองทุกคนอันนี้คือเป็นการทักทายเอ่อปกติของเราอยู่แล้วใช่ปะนี่น่ะเหรอนบนภา
ฉันกิรติ
อย่าเลยอย่า
อย่าอย่าไปบอกเขาว่าอย่างนั้นมันจะดูเราไม่ปกติไง
ไม่ปกติไม่ก็เป็นน้องสาวเองนะแพรวาค่ะเย้
สวัสดีค่ะ
จริงๆอยากแกล้งมาก
แต่
แต่โดนแกล้งมาเยอะพอแล้ว
ก็จริง
เราอย่าแกล้งกันอีกเลยวันนี้ก็เลยพามาทานเอ่อเคยกินไหม
โอเค ไม่เคยแต่รู้ว่าเปิดใหม่
อ่ามันก็เป็นเป็นฮอตพอต
เพราะว่า เรามาเรามาที่นี่บ่อย
มาที่นี่บ่อยทำอะไรเอชลอนเหรอ
มาแบบ มายิมมาต่อยมวยรู้หรือยัง
ตอนแบบโอเคโอเค
ข้างบนมีที่ต่อยมวยใช่
อ๋อโอเค นี่ก็จะเป็นร้านฮอตพอตมาล่าแบบดูรามาเห่านิดนึง
หรูหรา
คือหม้อเขาจะไม่แชร์กันเราจะมีหม้อส่วนตัวเป็นหม้อเซรามิกคือเนื้อก็จะเป็นแบบเนื้อแบบคาโกชิมะ
อ่า เป็นพรีเมียมมาจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยหรอ
มิยาซากิ อะไรใดๆใช้แบบ เอ สี่ เอ ห้า ใดๆคือแบบแซกมาโบแบบ
อ๋อ โอเคเป็นแบบ
น้อง
destination ที่แบบสำหรับคนรักเนื้อ
เออหมาล่าทานได้ไหม
ชอบทานหม่าล่าคือจริงๆเราทานหม่าล่าบ่อยแต่ว่าจะไม่ทานซุปหม่าล่างงปะ
หรอ เข้าใจพี่ก็เป็น
เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันแบบ
มันหนักไปนิดนึง
เฮ้ยมันมันมันเผ็ดเกินอะ
เผ็ดเกินอันนี้เขามีระดับความเผ็ดด้วยแล้วเขามีซอสมีซุปหม่าล่าสองแบบก็คือมีแบบไข่วัวกับแบบ
เออเลิศ
vegetable oil เธอเป็นสายหม้อรวมหรือว่าหม้อแยก
หม้อแยก
<laughs> แต่ฉัน
แต่หม้อแต่ว่าหม้อรวมก็ได้ถ้าเกิดสมมติคนในหม้อตามใจเรา
<laughs> แต่ฉันชอบหม้อรวม
หรอ
มันแซ่บดี
โอเคงั้นเปลี่ยนร้านไปกินหม้อรวม
เรามาแนะนำอาหารกัน
โอเคค่ะ
ที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะฝั่งดิฉันอันนี้ก็จะเป็นเนื้อมิยาซากินะคะอันนี้ก็จะเป็นสันคอสันคอวากิวใช่ไหม
สันคอวากิวค่ะ
อันนี้เป็นแกะนะจ๊ะ
ไหล่แกะ
ไหล่แกะ
แกะหมูไอเบริโกที่มาจากสเปน
เน่ของน้องแพรวาอันนั้นเป็นเซตซีฟู้ดนะคะ
เกี๊ยวไข่
อ๋อนั่นเกี๊ยวไข่อันนั้นเกี๊ยวไข่ไส้หมูอันนี้น่ากินมาก
เกี๊ยวไข่ไส้หมู บะหมี่ทำสดเส้นกลมเส้นแบนแล้วก็ชุดผัก
อันไหน ขอเล่าหน่อยขอขอประวัติศาสตร์ของหมูไอเบริโกหน่อย
หมูไอเบริโกนะคะสำหรับคนที่กินเนื้อเราไม่รู้ว่าหมูที่ดีคืออะไรอย่างเช่นอาจจะกินคุโรบุตะ
คุโรบุตะเออ
คุโรบุตะก็คือเป็นหมูพรีเมียมขึ้นมาแล้วแต่นี่ก็คือพรีเมียมเหมือนกันเพราะว่าหมูไอเบริโกเนี่ยมาจากสเปน
อ่า อ่าเขาเลี้ยงยังไงเขาเลี้ยงยังไง
เป็นหมูแบบ เขาเลี้ยงไงไม่รู้แต่เขาเลี้ยงดีมันอร่อย
นี่ดูสิ อุ้ยฉันมีเนื้อกินเยอะมากคือเนื้อที่นี่น่ากินมากเพราะว่ามาจากญี่ปุ่นหมดเลยแล้วคือแบบดูดิดูลายของเขาคือแทรกมันสวยงามมากๆ
เขาทำยังไงอะให้มันแบบแทรกลายขนาดนี้
แทรกลายคือแล้วแต่
วัวมีความสุขเหรอ
ที่เขาเลี้ยงแล้วแต่เขาเลี้ยง
จริง
คือพวกเนี้ยพวกที่แทรกลายเยอะอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ช่วยแก้ไขด้วยช่วยแก้ด้วยนะถ้าพูดผิดคือเขาจะไม่ค่อยทำอะไรมากพวกวัวพวกเนี้ยเขาจะชิลไขมันมันก็จะเยอะ
โอเค หมายถึงว่าไม่ออกกำลังกายไม่เดิน
ไม่ออกเลยเพราะออกกำลังกายถ้าวิ่งหรือกินพวกหญ้าหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็จะแบบไอ้เนื้อมันก็จะทัฟมันก็จะแบบมาเนื้อจะแน่นพวกนี้เขาก็จะดื่มนมกินอาหารดีๆวัวคุณนายอะไรอย่างงี้ใช่บางคนเขาก็จะกินแค่นมลุยค่ะมีเหตุและผลอะไรที่ไม่ทานเนื้อก็คุณอิ่มใช่ไหม
อ๋อ วัว จะไม่คนอิ่มคือที่บ้านไม่ทานมาตั้งแต่แรกเราก็เลยเหมือนไม่ทานอะไรเงี้ยแต่ว่าเคยทานช่วงหนึ่งนะ
เป็น แล้วตอนนี้ถ้ากลับไปทานมันจะรู้สึกแบบไม่นานมากแล้วใช่ไหมที่ไม่กินเนื้อ
นานมากแล้วมีช่วงหนึ่งอะทานแล้วก็แบบรู้สึกว่าชีวิตแบบชีวิตงงๆอะ
ชีวิตงงๆ
เออเหมือนแบบจะท้องเสียจะป่วยเข้าโรงพยาบาลทุกครั้งที่กินเนื้ออะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็คิดว่าแบบโอ๊ยสงสัยเราไปกินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า
อ่า อ๋อ
จนชินแสทักว่าแบบไปกินเนื้อมาเหรอนี่แบบอุ้ยเขารู้ได้ไง
เขารู้ได้ไงอ๋อ
เออเขารู้ได้ไง
อันนี้มันเป็นเนื้อ top ของเขาละมิยาซากิอันเนี้ยเราต้องกินก่อนที่เราจะกินเนื้ออื่น
ฉันอยากรู้ว่าทำไมเนื้อถึงต้องเสิร์ฟแบบชิ้นใหญ่ๆอ่ะ ชิ้นใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มาก แล้วเราก็ต้องใส่เข้าไป นี่เราใส่ไว้ในหม่าล่าคืออาจจะเป็นคนไม่กินหม่าล่าเหมือนกัน แต่ชอบเข้าไปในซุปหม่าล่าเพราะว่า
เราได้แล้วเหรอ
นี่ไงก็เนี่ยสีโอเคแล้วดูดิ
เป็นแบบ แรเหรอ
แบบไม่ไม่ไม่สุกมากอันอีกหน่อยก็ได้
ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะ
มันก็จะเหนียวไงเรามันมันอย่างเงี้ยเราควรกินแบบนุ่มๆให้มันละลายในปาก
เอาเหรอ หมูทำหมูหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเราลืมอะไรรู้ปะ
อะไร
น้ำจิ้ม
อ๋อ
เรามา
กูตกใจเลย
กำลังจะกินแล้วนะรู้เรื่องว่าเรื่องอะไร
เออ นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง
พอว่ะ
สองวิเมื่อกี้เกือบแล้ว
ไม่ได้เรามา hot pot เราจุดเด่นของการกิน hot pot คือน้ำจิ้มของแต่ละร้านเราจะไปกินโดยที่เราไม่มีน้ำจิ้มไม่ได้
เองปะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
อะไรอ่ะเธอเธอเห็นกุ้งนั้นไหม
lobster
โดราเธอเห็นกุ้งนั้นไหมแต่ทำไม
เฮ้ยฉันจะกินกุ้งให้ยับเลย
เอาไหมชิมกุ้ง lobster ก่อนที่เราจะกินมาล่ะ นี่นะคะ
อ่า
นี่เขาให้จิ้มอะไรดอกไม้ เทียบเลยซิสคีบขึ้นมาเลยเธอกินวาซาบิไหม
yes วาซาบิมีดอกไม้เลยอะไม่ห้ามใส่ลงไปนะเวลากิน
ใส่เข้าไปเลยไหม ใช่ มันไม่ใช่พิธีเก่งมาก
มันไม่ใช่วิธี
หั่นหั่นหั่นก็จะซาชิมิเป็นแบบเซียวเซียว
ใหญ่อยู่นะ
lobster อืมวาซาบิ <laughs> หวานมาก
หืม
วาซาบิ <laughs> กุ้งเมื่อกี้นะคะก็คือสดมากเพราะว่าเคี้ยวไปก็คือกรึบๆเลยเนื้อหวานมากอร่อยหอมอร่อย
จริงๆอร่อยอร่อย
อร่อยมากนี่เราจะลองจิ้มลงไปในหัวในมันนะคะ
อ้าว อ่า
อืม
อร่อยวะ
อืม
ฉันเอาไปต้มแล้ว
กุ้งรสมากอ่ะ
กุ้งดีเนาะ
หวานกรึบสดอร่อยจิ้มกับหัวหัวไอ้มันหัวกุ้งนะมัน
ไม่คาวเลยเนาะ
ไม่คาวเลยเพราะว่าเขาสดมากจริงๆมิยาซากิค่ะ
กินให้ดูหน่อย
อืม ไม่เหนียวเลย ตัวเนื้อเหมือนแบบเนี่ยจะหมดแล้วละลายเหมือนละลายในปาก หอมมากมันแทรกแบบดีมากๆนุ่มมากอร่อยมากพอลวกในหม่าล่ามันก็มีความแบบหอมหม่าล่าไม่เผ็ดมากเกินไปกำลังแบบ
โอ้ เลยเหรอ
พอกินแล้วแบบ enjoy ได้ที่เราไม่แบบ เผ็ดไปน้ำจิ้มสะใจผสมกับหม่าล่าอีกกับกลิ่นหม่าล่าอีกอร่อย แล้วเนื้อดีมากเลยทุกคนแล้วดูสิฉันกินไปนิดเดียวเองอะชิ้นยังเต็มชิ้นอยู่เลยอะอร่อยอะทุกคนต้องชิมนะอันเนี้ยให้ท่านผู้ชมหน่อย
โหชิ้นมันใหญ่มากอ่ะ หมูไอเบริโก้นะคะ จิ้มน้ำจิ้ม ไอ้หมูนุ่มมากถ้าเกิดสมมติอันเนี้ยคือแบบนุ่มที่สุดของเนื้อ
อืม
หมูไอเบริโก้คือ
นุ่มที่หัวหมูเพราะส่วนมากที่ไปร้านเนี่ยเขาจะมีแค่หมู
ที่สุดของหมู
คุโรบุตะใช่ไหมคุโรบุตะคือหมูดำปะ
อืม หมูดำ
หมูดำอันนี้ก็จะเป็นอีกเวลหนึ่ง อันนี้เป็นมีกุ้งกับหมูใช่ปะคะซิส
อันนี้น่าจะหมูนะจากสี
อันนี้ก็คือเป็นลูกชิ้นเนาะ
เหมือนหมูผสมเห็ดเลยใช่ไหมคะ นี่ไม่เอา <laughs> ไม่เป็นไรใส่ลงไปเลย
นี่ไงอ้าวเธอกินลูกชิ้นไม่เธอไม่กินไฟนี้หรอ
กิน
นี่ไงปุ๊บเอาไหมเอากุ้งไหม
ฉันก็เอา ฉันก็เอาชิ้นเล็กๆเอาหมูไหม
ปั้นให้ เอาเอาเอาหนึ่ง
อันนี้พอไหมเอาซุปไหนคะ
ได้เอาหม่าล่าค่ะ
หม่าล่า ทำเขาเสร็จ
เอาซุปไหน
ซุปนี่ ซุปไก่
เราได้เลิกงามยามดีแล้วผู้ชายคนนี้พี่ยังไม่เคยเจอเนาะ
ไม่เคยเจอค่ะเพราะว่า
นี่คือความรักครั้งใหม่
ใหม่ตลอด
<laughs> ใหม่ทุกวันใช่ไหม
<laughs> ใหม่ทุกวันสดใหม่ทุกวัน
นี่คบกันมากี่เดือนละเดือนป้าหรือปียัง
ยัง ยังไม่ถึงปีแต่ความรู้สึกเหมือนปีนะเหมือนรู้จักนางมานานอะไรเงี้ย
อ๋อแต่คือรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว
ไม่ <laughs> ไม
เอาหรอก็คือให่ม่เลยคือเพิ่งเจอแล้วก็แล้วยังไงเราชอบเขาตรงไหนอะฉันแต่ฉันขอพูดอะไรอย่างหนึ่งก่อนคนนี้หล่อมากเลยอะ
ใหม่เลย เออใช่
คนนี้หล่อคือแบบสูงขาวตี๋แปลก
ไม่ตีนะนางตาโตนะ
มันคือเป็นตี๋แบบแต่เขายังเป็นอยู่ใน category คนคนตี๋เว้ยเธอ
อ๋อก็เข้าใจได้
แต่ฉันว่าเขาดูดีดูเพลินดูสบายตาเอ๊ยยังไงเนี่ยแปลกๆล่ะ เออให้ฉันเถอะฉันท้องอยู่
โอเค โอเคได้ค่ะ
ฮอร์โมนฉันพุ่งพล่าน
ลืมไปว่า
ท้องแล้ว
น้องสมบัติน้องสมบัติทองคำ
ไม่ใช่มงกุฎเพชร
น้องมงกุฎเพชร ลืมไปละมีหลายชื่อเกิน
สมบัติทองคำ
น้องมงกุฎเพชรตั้งชื่อลูกใหญ่ให้แล้วอ่ะ
น้องมงกุฎเพชรทำไม
น้องมงกุฎเพชร
น้อง
ทำไมเมื่อกี้เธอถามว่าอะไรคือเหมือนเธอไล่สรรพคุณเยอะเกินจนฉันลืมคำถามแล้ว
<laughs> ไม่ว่าเขาน่ารักดีอยากบอกเฉยๆว่าหล่อแล้วก็แล้วไปชอบเขาตรงไหนไปติดใจยังไง
อ๋อใช่ใช่ หล่อ ที่ชอบคือตอนเดทแรกอะคือเหมือนแบบตอนเดทแรกเราแบบ
เขามาจีบยังไง
ตอนแรกเขาไม่ได้มาจีบคือมันเหมือนแบบเนี่ยเราไปทองหล่อกับเพื่อนเงี้ยเสร็จแล้วเพื่อนก็นัดเขามาอะไรเงี้ยเขาก็มาแล้วก็อ่ะก็คุยคุยก็เหมือนเพื่อนอะบอกแล้วว่าเออเนี่ยพาคนเนี้ยมาให้ดูตัวนะ
เออ ดูตัวเลยเหรอ
เออเป็น feel แบบพามาให้แนะจะมาแนะนำให้เราแต่เราเคยเห็นเขาแล้วรอบนึง
อืม อืม
แล้วก็เราก็แบบโอ้ไม่ได้ชอบสไตล์นี้เลยแบบดูแบบ
อืมน้องเหรอ
ดูแอ๊กแอ๊กครั้งแรกที่เจอกันเจอเจอกัน
เขาชอบแบบไหนอะปกติ
ฉันไม่รู้แต่เขาแอ๊กเกินอะฉันไม่ชอบผู้ชายแอ๊กอะเธอเข้าใจปะ
อืมอืม อืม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 
คือเราจังหวะแรกที่เจอกันวันนั้นอะคือวันนั้นนะเดินสวนกันในห้องน้ำ
อืม
คือเขาเพิ่งเดินจากห้องน้ำฉันกับฉันกับบาร์อะเลดี้บาร์อะเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินสวนฉันก็จะทักเพราะว่าแบบเหมือนเรารู้แล้วว่าเออคนนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนเราเราจะทักแต่เขาเดินแบบ
อ่า อืมอืมอืม เขาแอคอยู่
เออนี่ก็นึกในใจว่าอ้าวแล้วแต่ไม่ทักกูก็ไม่ทักมึงเหมือนกันเฮ้อแล้วก็เดินมาเข้าห้องน้ำเดินออกมานั่งโต๊ะก็ไม่ได้คุยอะไรก็แบบมันเขาก็พูดพูดกันก็มองแล้วก็
ก็ได้ เออ เขาเขินเธออยู่หรือเปล่าเขาไม่ทักเขาก็แบบ
ไม่รู้เขา act เขา act มากนี่ก็เลยพิมพ์ไปหาบัตเตอร์ว่าเออก็น่ารักดีเพราะเพื่อนกระเทยก็แซวแซวเขาแล้วเขาก็เล่นกับเพื่อนกระเทยอะไรเงี้ยนี่ก็พิมพ์ไปหาบัตเตอร์ว่าน่ารักดีอีพัตเตอร์ก็วางโทรศัพท์แล้วก็ทำอย่างนี้ชอบผู้หญิงแบบไหนอะถามเขา
หรอ อ่า เข้าเรื่องเลย
ถามเขากลางโต๊ะ
ก็คือไม่ถ้าไม่มีพัตเตอร์ก็คือมาช่วยสานสัมพันธ์ก็คืออาจจะ
ถูกต้องพัตเตอร์ก็เลยว่าเอางี้ละกัน
เออ
add ไลน์ไปก่อน add ไลน์กันเลย add ไลน์กันเลยแล้วก็ลองไปดูหนังด้วยกันก่อน
บก็คือมันมือชกอย่างนี้เลย
ใช่
ดีเนาะมีเพื่อนอย่างนี้ดีนะ
ผู้ชายก็แบบผู้ชายก็โอเคอะไรเงี้ยแต่ว่านี่นี่ก็เลยหันไป
อ๋อ
<laughs> นี่ก็หันไปบอกบอกบอกเต้ตามตรงว่าแบบเออถ้าจะไปดูหนังอ่ะขอดูโฟร์คิงได้ไหมเพราะตอนนั้นอะเพื่อนเพื่อนในโต๊ะไม่มีใครไปดูด้วยเลยสักคนเดียว
<laughs> ทำไมเขาเขาไม่อยากดูโฟร์คิงกันหรอ
เขาไม่อยากตีกันเขาไม่อยากดูอะไรตีกันเดทแรกเขามารับแล้วทีเนี้ยฝนมันตกนี่ก็แบบคือถ้าปกติอะเราไปรับเพื่อนแล้วฝนตกเราก็แค่จอดหน้าบ้านเรามันวิ่งออกมาอันนี้คือเต้มันถอยถอยถอยจนเข้ามาในบ้านได้อะเพื่อให้เราไม่โดนฝนนี่รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแบบเออแบบ
อ๋อคือทำทำทุกอย่างเพื่อให้ดูแล take care เรา
detail เล็กๆน้อยๆใช่หรือว่ากิน
detail อ๋อแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนเธอเพื่อนเธอแย่นะแค่ถอยรถมาให้หน่อยหน้าบ้านไม่ให้เปียกฝนแล้วบังคับให้เพื่อนวิ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ถ้าฉันไปรับเธอแล้วฝนตกฉันก็พี่แอร์วิ่งมาเลยปลดล็อกให้แล้ว
จริงเหรอเธอจะไม่ถอยจริงเหรอจริงเหรอเธอไม่ถอยรถให้ฉันเหรอ
ฉันไปรับให้เป็นเพื่อนกัน ไม่เพราะมันมันแคบไว้หมายถึงว่าหน้าบ้านฉันมันแบบมันมี
อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเค
มันมีรถฉันจอดอยู่แล้วมันก็แบบเป็น
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ช่องแค่เนี้ยเขาพยายามถอย
อ่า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 โอเค
อืม โอเคก็ถือว่าเขาแบบ detail ใช่เขา detail เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
เขาก็พยายาม อ่า ก็เลยชอบตรงนี้
ใช่
อืม
แล้วเขาก็รับอารมณ์ได้เงี้ยเหมือนตอนนั้นชวนเขาไปเที่ยวฮ่องกงด้วย
อืมอืมอืมฉันเห็นรูปอยู่
เขารับเขารับอารมณ์ได้เพราะว่า
อารมณ์อะไรของเธอ
ฉันเป็นเมนตอนนั้นแล้วฉันก็แบบตอนแรกฉันบอกเขาว่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวตื่นเช้าเจอกันสิบโมงแล้วไปวัดเก้าโมงเขาบอกเขาว่าไม่ไปละเป็นเมนเดี๋ยวขอนอนต่อก่อนง่วง
<laughs> อ่ะ เขาก็ไม่เป็นไรเขาก็นอนรอก็อยู่อีก
ใช่ก็ไม่ได้อะไร
อืมก็ไม่ว่าอะไรก็เออเดี๋ยวเปลี่ยนแผนก็ได้
ไม่ว่าอะไร ใช่ก็เปลี่ยน plan อะไรเงี้ยเหมือนไปฮ่องกงฉันแบบปกติไปฮ่องกงเราก็ต้องกินแบบโหกิน นู่นนี่เอออาหารมา
เออเออ
ฉันบอกว่าวันนี้อยากกิน Shake Shack <laughs> เขาพาไปกิน Shake Shack
แชกแชกฉันก็อยากกินที่ฮ่องกงจ้ะใช่เออ
ใช่เขาพาไปกิน Shake Shack ก็กิน Shake Shack
เออ
หรือแบบไปดิสนีย์อย่างเงี้ย
อืม
ตอนแรกนะก็ดิบดีว่าไปดิสนีย์ไปถึงดิสนีย์ประมาณเที่ยงแล้วกัน <laughs> ไปถึงดิสนีย์บ่ายสามเออในวันที่เราแบบอารมณ์แปดล้านแปดล้านอารมณ์ในวันเดียวเขารับเราได้ก็ถือว่าโอเคแบบ
เออ อ่าอ่าอ่า แต่เขาก็ดูเป็นคนชิวๆใช่ไหม
โหเขาใจเย็นมาก
แบบยังไงก็ได้เราต้องเจอคนที่ใจเย็นๆเลย
ใช่ เขาโหเขาเย็นมากเย็นจนแบบบางทีแบบ
ใช่ไหม เย็นไปไหม
บางทีแบบโมโหเป็นเพื่อนหน่อยอย่างเงี้ย
<laughs> เวลาเธอโกรธหรืองอนเธอจะบอกว่าหุยใช่ป่ะเหมือนว่าเหมือนหุย
<laughs> ใครบอกวะ
โกรธแล้วนะหุยงอนแล้วนะ
ไม่จะแบบ เฮ้ยงอนแล้ว
อ่าโอเค
แบบเฮ้ยงอนแล้วเฮ้ย
<laughs> งอนแล้ว
หลังๆเริ่มเปลี่ยนแอคแล้วเพราะว่า
เป็นไง
กอดอกมันเริ่มรู้ทาง
อ่า
ฉันก็ฉันก็จะสมมติฉันงอนเฮ้ยงอนแล้ว
คืองอนจริงหรืองอนปลอม
งอนปอบ
ถ้าแอรินงอน
<laughs> เราต้องบอกดิเวลาเรางอนเวลาเรา
งอน ออกงอนเหรอ
งอนมันคือการที่เราอะน้อยใจแต่อยากให้เขารู้อยากให้เขาง้อเพราะฉะนั้นเวลางอนต้องบอก
หน่อยใจงอน งอนต้องบอกฉันก็บอก
แต่ถ้าโกรธเนี่ยก็บอกว่าโกรธ
โกรธนะโกรธจริงโกรธจริงอะโกรธจะไม่
ถ้าได้โกรธโกรธ อืมเฮ้ยจะไม่หุยจะจะโกรธ
<laughs>
อันนี้คือหมูคุโรบุตะที่มาในเซตหมูนะคะ
มาจากประเทศอะไรเขาเลี้ยงยังไง
คุโรบุตะน่าจะมาจากไทย <laughs> อันนี้ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่
คุโรบุตะเป็นหมูที่แพร่หลายหมูพรีเมียม
เป็นไงคะ
อร่อยอืม
นุ่ม
มาตรฐานหมูคุโรบุตะ
ที่นี่เขาดูแล้ววัตถุวัตถุดิบต่างๆคือ
อืม ของดีมาก
ของดีหมดเลยทุกอย่างแล้วก็สดทุกอย่างเขาคัดมาแล้วจริงๆแค่แบบลายของหมูหรือลายของเนื้อที่เอาเข้ามาก็คือแทรกมันดีงามคือใครชอบกินมันมากขึ้นเออมันเยอะหน่อยมันน้อยหน่อยก็สามารถเลือกตามตามชนิดเนื้อหรือชนิดหมูได้เลยคือมันชัดเจนมากแล้วก็ดีมากทุกอย่างทุกคนน้ำซุปคือดีมากคือทุกอย่างมันเธอเข้าใจไหมเวลามันแบบไปร้านที่เข้าใจป้ะคือมันจะรู้สึกได้ว่าร้านที่
อืม อืม วัตถุดิบพรีเมียม
วัตถุดิบที่เขามาใช้ต้มหรืออันนี้เป็นซุปคอลลาเจนกับซุปหม่าล่าขนาดหม่าล่ามันยังรู้สึกพรีเมียมกว่าเลยคือแล้วแต่คนชอบบางคนเขาก็จะชอบแบบหม่าล่าซุปหม่าล่าที่เถื่อนๆหน่อยที่ดิบๆหน่อยเผ็ดสุดๆแล้วมันคลักๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะแบบมันก็คลักอยู่แล้วก็เผ็ดอยู่แต่มันจะรู้สึกนัวหอม
หม่าล่าเผ็ดสุด
รายการเราจะมีกิมมิคหมูอร่อยใช่ไหม
ๆว่า เธอจริงปะ
รายการเราอะ
สันคอหมูอร่อยมาก
จริงใช่ไหมอร่อยขนาดไหน
อร่อยมากสันคอหมู
รายการเราจะมีกิมมิคว่าถ้าอะไรอร่อยอะเธอต้องกรี๊ดใส่กระเป๋าเอาความอร่อยเก็บกลับบ้านไปพร้อมยังกระเป๋านี้เลยหนึ่งสองสามขอเป็นเสียงรักติดชายเลนค่ะ
อืม อร่อยจัด
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทานหม่าล่าพรีเมียมอร่อยๆแบบนี้อยู่ใจกลางเมืองเลย หาไม่ยากสุดๆนะคะ ร้านฟู่หวังนะคะ อยู่ที่มาเช่ทองหล่อประมาณทองหล่อซอยห้าป่ะ
ต้นต้นซอยเลย
ต้นต้นซอยทองหล่อเลยคือเป็นห้างใหญ่ๆมากมาชั้นสามถ้าสายเที่ยวจะรู้ว่าหน้าร้านเอเชลอน
เอชรอน
อีกอย่างหนึ่งก็คือนางเปิดถึงตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงตีห้าจ้ะจะบอกว่าดูดูค่ะวัตถุดิบทุกอย่างดูค่ะ
ค่ะครอบครัวมายิ่งใช่เลยเนาะ
ใช่เลยจะบอกว่ายิ่งมาหลายๆคนนะมันยิ่งคุ้มเพราะว่าแต่ละพอชั่นแต่ละอย่างคือเขาให้มาจานใหญ่มากๆรับรองว่าอร่อยแน่นอนดิฉันมาหลายรอบแล้วฝากผลงานหน่อย
ก็ฝากติดตามทาง Instagram นะคะ ส่วน YouTube นะคะ ตอนนี้แพรพัฒน์นัดจอยนะคะ จะกลับมาแล้วทาง YouTube อันใหม่นะคะ YouTube ชื่อแพรพัฒนัดจอยได้เลยค่ะ
Yeah แค่นี้เหรอ
ประมาณนี้ผลงานเพลงก็รอติดตามเพราะว่า
และถ้าจะติดต่องานต้องติดต่อใครคะ
ใครคะ
สามารถ add ไลน์นะคะ at sign บี บี แพรพัสได้เลยค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์หน้า ไอ จี ได้เลยค่ะ
เย
บูด้บูดไปเลย
หรือว่าถ้าติดต่อแพรวาไม่ได้อยากจ้างแพรวาติดต่อผ่านแอรินได้ค่ะแอรินจะแบ่ง่งานให้น้อง
ใช ใช่เลย
ไม่คิดหัวคิวแน่นอนค่ะ
แล้วตอนนี้ เบอร์เดียวกันค่ะ ผู้จัดการเดียวกันไหมสรุป
คนละผู้จัดการแล้วค่ะตอนนี้เรามาดูแลตัวเองกันทั้งหมดแต่
ใช่ค่ะ
ยังช่วยกันหางานได้ตลอดเวลา
ถูกต้อง
ไม่หักหัวคิวแน่นอนค่ะ
<laughs> ขอร้อง
วันนี้ขอบคุณมากๆนะ sis love you so much ที่มาเมาท์มอยมากิน
Thank you อร่อยมาก
hot pot หม่าล่าในวันนี้ เทปหน้านะคะ อี พี หน้านะคะ เราจะไปเมาท์มอยกับใคร แล้วก็ไปกินอะไรที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง We Do Channel ไว้ดูค่ะ See you next อี พี กับ มิสจะกินไกด์ Bye จะบอกว่าของเด็ดของที่เนี่ย ฉันเคยกินแล้ว
มันโถเหรอ
มันคือหมั่นโถเธอแล้วจิ้มนมแบบ
อ๋อมันน่ากินมาก
เธอโชว์กล้องมา
ไม่อร่อยมาก
กดไลค์ชอบชอบกินของหวานใช่ป่ะเธออะ
อืมเยี่ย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 ม ชอบอร่อยมากเลย
เออเขาบอกให้กิน
อยากเอากลับบ้านเลยอ่ะ
ปกติเขาเราจะชอบกินตอนตอนท้ายๆเนอะแต่นี้เขาบอกให้กินกับอาหารได้เลย
โอ้ my god อร่อยมาก
<laughs>
มันกรอบนอกนุ่มใน แล้วพอจิ้มกับนมข้นมันพอดีสุด กินหม่าล่ามาเยอะร้านนี้อร่อยจัด
ใช่จ้าใช่จ้า
ทำไงดีวะ
ทำไงกินต่อค่ะ
อุ้ยอยากให้อยากให้อยากให้คนที่บ้านมากินเลยอะ แบบ
เรียกมาไหมโทรเขามาเรียกเรียก
แบบ แบบพ่อแม่อะ
<laughs> แบบพ่อแม่
แบบพ่อแม่อะ